สวัสดีครับพบกับผมโอราชภัฏครับวันนี้จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยมวยรักมวยชอบนะครับ วันนี้เป็นมวยมันสนั่นเมืองครับประจำวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ คู่แรกนะครับผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์นะครับเป็นการพบกันระหว่างนะครับเจ้าหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับพบกับเพชรสองเลลาวัยมวยไทยนะครับ หนึ่งอำนาจนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีครับติต่อยดีนะครับ ส่วนเจ้าเพชรสองลีนี่เป็นมวยเดินบู๊ดุดันปั้มรัดฟัดตีขวางหน้าดันแทงดีนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้นะครับผมชอบที่เพชรสองเลครับเดินบู๊ดุดันปั้มรัดฟัดตีขวางหน้าดันแทงดีกว่าครับหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ พบกับสิงห์ทองน้อยด่วนปีมวยไทยนะครับ เหนือพยัคฆ์นี่เป็นประเภทเดินขวางหน้าดันแทงบูดุดันขวางหน้าดันแทงดีนะครับปั้มรัดฟัดตีดีนะครับ ส่วนเจ้าสิงห์ทองน้อยนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ นอกในดีนะครับปั้มรัดฟัดตีดีนะครับทัศนวิจารณ์คู่นี้นะครับผมชอบไปที่เจ้าเหนือพยัคฆ์ครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินขวางหน้าดันแทงดีกว่านะครับการฟิตซ้อมดูดีกว่านะครับ คู่ที่สามนะครับทัศนวิจารณ์นะครับผม พบกับเอเจ้ายอดโพทองเทวฤทธิ์มวยไทยนะครับหรือยอดโพทองพอหลักบุญนะครับพบกับเวลไฟรถสวยจ่าเจตสายพิวครับ ยอดโพทองนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีนะครับส่วนเจ้าเวลไฟนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครับ ดักเตะดักแทงดีนะครับทัศนวิจารณ์คู่นี้นะครับผมยังชอบไปที่เจ้ายอดโพทองครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีกว่านะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างชามะนาว ราชภัฏอุบลนะครับ พบกับเจ้าเสกสรรหรือยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจสายพิวนะครับ เจ้าชามะนาวนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีนะครับเดินปั้มรัดฟัดตีดีนะครับ ส่วนเจ้า ยอดเสกสรรนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีนะครับดักติดักแทงดีนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้นะครับผมชอบที่ชามะนาวครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเดินปั้มรัดฟัดตีดีครับชกอยู่สม่ำเสมอกว่านะครับ และผมขอฝากไว้ด้วยนะครับใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเข้ากลุ่ม Open Chat นะครับมีกิจกรรมมากมายนะครับกดเข้ากลุ่มฟรีนะครับ มีข้อมูลมวยเมืองกรุงข้อมูลมวยภาคอีสานนะครับมีมวยหูฟรีให้ฟังนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับ